ไก่เซโนนะครับ สาวเซโนก็งามเด้อนะครับ สาวเซโน สาวสวรรค์ บ่าวบ้านนามีเพื่อนเยอะนะครับ อยู่ที่นั่น บ่าวไปพักอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อราว 10 ปีแล้วนะครับ มีเสียงออกไหมครับ มาจากอเมริกาก็คือน้องแสงดาว มนูสรนะครับ แล้วก็คุณคอนสวรรค์สุธรรมวงศ์ หรือว่าบอกว่าหนองคาย อุดร ขอนแก่น มหาสารคาม สุรินทร์ สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ เลย เชียงราย แล้วก็พระธาตุอิงฮัง อยู่ในตัวสะหวันนะเขตนะครับ บ่าวไปปีที่แล้วนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ คุณบุญโรจน์โบ๊ทนะครับ เพิ่นว่าขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาทักทาย 70-80 ล้านก็ว่าเยอะแล้ว แต่อินเดียนะมี 1,000 เกือบ 1,300 หรือ 400 ล้านคนนะ คิดดูประชากร อียิปต์ก็มาจากประเทศอียิปต์นะครับ แล้วก็แสงดาวมาจาก แสงดาวมนูสรก็มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ กันเด้อ ไอปีเตอร์ เพราะว่าเห็นคุณวงนะ เฟซบุ๊กเพิ่นวงนี่นะครับ วงเนี่ยนะ เดือนนะครับ ก็ท่านก็บอกญาติโยมที่มาทำบุญนะ ท่านก็รวบรวมกับโยมที่นครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้หลายล้านกีบ ไงก็บ่าวจะเอ่ยชื่อท่านในนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบใจนะครับ ยิ่งมีหลายความคิดดีกว่าความคิดเดียวนะครับ คุณวง CTV นะครับ DTS นั้นว่าเป็นอะไร แต่ว่ารู้ว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับ บ่าวบ้านนาไปจองมาเมื่อวันที่ 18 เพราะมันเปิดตัววันที่ 18 เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรจุเป็นราชการ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่สัสดีนะครับ ทางจังหวัดสกลนครนะครับ ปกติบางคนก็สี่ดวง ห้าดวงนะครับ แต่เพิ่นให้มาสาม เพิ่นจงไว้อยู่ <laughs> เพิ่นเก็บไว้อยู่ อาจจะเก็บไว้ให้ใคร อยู่ในตัวเมืองเลยนะ เขาจะมีเทศกาลหนึ่งนั้นคือเข้าพรรษาใช่ไหม แห่เทียนเข้าพรรษาปีละหนึ่งครั้ง บ่าวยังไม่เคย สาววิรุณบัวสวัยจากนครหลวงเวียงจันทน์ว่ายังอยู่เด้อ สบายดีเอื้อยน้อยคนงามนะครับ เอาสาวน้อยบัวนะครับ เข้ามา ก็แล้วก็พี่น้องทางฟินแลนด์นะครับ เข้ามาเยอะอยู่นะ วันนี้ประมาณ 4-5 ประเทศไปเฮ็ดบุญ 95% เฮ็ดบุญ อีก 5% ไปชมนู่นชมนี่นะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มาย้อนถึงในปัจจุบันว่าเรามีโอกาสช่วยเหลือสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังคมประเทศไหน ทุกประเทศไม่ว่าจะละเล็กละน้อยนะครับ แต่ว่าก่อนเราจะไปอะไรนะก่อนจะช่วยเหลือเราก็ไปดูก่อนว่า เขาขาดแคลนส่วนใดบ้างประมาณกลางๆเดือนนะครับ <laughs> สาวน้องคงดีบอกว่า สบายดีไอ้บ่าวปากหวานเนื้อผมพนดาป้า <laughs> แก้มข่อยแห้งอองตองนี่ได้เนี่ย <laughs> แก้มอ้นโต้นอยู่ได้เนี่ยทั้งสองข้างนี่นะครับ สาวน้องคนนี้บอกฝากดูแลได้เด้อโสดมาดนแล้วเพิ่นว่านะครับ สาวบวรพรหมวราตรีสวัสดิ์น้องวีรมนนะครับ คุณวีรมนบัวสวัยจาก นครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ ท่านใดอีกคนภาคเหนืออยู่ เพราะว่าในปีหนึ่งบ่าวบ้านนาไปภาคเหนือบ่อยมากนะครับ ไปทำบุญกับคณะคุณลุงชัยนะครับ เป็นว่าขอบใจล่วงหน้าเด้อบ่าวบ้านนาที่มีแผนจะมาช่วยเหลือ <laughs> จะว่าไว้หรือซาก็ตาม ยินดีต้อนรับเสมอนะเดี๋ยวเขาก็เลยอยากไปเที่ยวทั้งนั้นนำนะทั้งไชยะทั้ง คำไอ้ยังก่อทั้ง เอิ้นว่าเสียงขวางนะครับอยากเอาช่วยเหลือเยอะอยู่นะครับ เยอะเยอะนะครับ ทางจำปาสักนะครับ ช่วยเยอะอยู่นะครับ ไปเราก็ถึงได้โทรบอกวิธีการเขานะครับ สาว สุรินทร์เมื่อปี 2006 นะ ไปร่วมงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติ และก็ได้ไปเที่ยวศูนย์ช้างที่ท่าจีนะจะได้อบอุ่นดีนะครับ แต่ละคืนนอนกอดหมอนทุกคืน <laughs> วาสนาผู้บ่าวขาเลาะพี่น้อง <laughs> นาขาเลาะนะครับ เลาะจริงนะครับ เดือนนี้ไป2ภาค ภาคอีสานแล้วก็เอาลูกโป่งขึ้นเลยนะครับ มีเพื่อนต่างประเทศมีไม่กี่ประเทศ แต่ตอนนี้ของบ่าวรวมๆเกือบ 30 ประเทศแล้วทั่วโลกนะครับ 20 คนก็ช่วยไปเถอะนะครับ เงินทองเป็นของหาก็จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ แต่การช่วยเหลือคน เข้ามาลงห้องหมอน้อยก็เอิ้นว่าห้องหมอน้อยนะ จะได้สะดวกขึ้นบ่าวบ้านได้เดี๋ยวข้าน้อยจะซ้อยนะคนละเล็กละน้อยนะครับ แต่ว่าก่อนเราจะไปอะไรนะก่อนจะช่วยเหลือเราก็ไปดูก่อนว่า เขาขาดแคลนส่วนใดบ้าง ก็จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ อะไรเขาเรียกว่า คนทำดี คนดีนะทำดีง่าย เสียตังค์ <laughs> เขามัดจำไปแล้ว 2,000 นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้องไปจ่าย เป็นคน โอเค แล้วก็คุณพิลาทำจะพูดง่ายๆคือบุคคลนี้ต้องสำคัญแน่ถึง คือเป็นคนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนนะครับ ถึงมีเพื่อนสบายดีกันได้นะครับ ก็มีเพื่อนเยอะยิ่งดีนะครับเราไปไหนเราก็มีความสุขนะครับ นะครับ โอ้หลายท่านเยอะเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> สาวแม่ลุงหา สวัสดีนะครับคุณหนุ่มชาร์ปนะครับหนุ่มนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่บ้านของบ่าวบ้านนาอันนี้เอาตัวจริงนะวัดเอาตัวจริงจากที่เรา ไปกินข้าวอย่างเช่นเอาสั่งเมนูเดียวกันข้าว สมมตินะผัดไป กระจาย เผื่อ คือเราต่อกันนะผูกสัมพันธ์กันไปใช่ไหมอย่างในอนาคตเราได้ไปช่วยเหลือตรงนั้นครับจับมือกันไว้นะครับผูกมิตรสัมพันธ์กันสวัสดีนะครับคุณ บุญโกรธนะครับโบ๊ทนะครับยินดีต้อนเขตนะ เขาใส่ใบตองนะขายนะทั้งเห็ดเพาะ เห็ดต่างๆเห็ดละโงกเห็ดอย่างต่างๆนะ ครับ ก็ ท่านก็บอกญาติโยมที่มาทำบุญนะท่านก็รวบรวมกับโยมที่นครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้ หลายล้านกี่ปีด้วยนะครับ ยิ่งเข้าไปช็อปของเครือข่าย ที่ประเทศไทยไม่ได้ซื้อนะครับฟรีนะครับประเภทค่าใช้จ่ายค่าครองชีพนะครับ ในสามภาคนี่อันนี้เอาตัวจริงนะ บ่าวไปน้องแสงดาวนะครับน้องแสงดาว มโนสอนไหม นามสกุลท่านนะครับแต่สวยนะบอกให้ สวยสวย สีสวยด้วยนะครับ รอลุ้นว่าประมาณเที่ยง นะครับปีนี้แหละเพิ่นแจ้งมาในรายการนี้ขอบคุณมากนะครับ วันเปิดงานทางการแมนวันที่17เป็นเด้อทางยุโรปฟังเบาอยู่ตอนนี้มีโอกาสก็ไปกราบพระธาตุโพนนะครับเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวนะครับ ช่วงนี้ มีฝนไหมนะครับหรือช่วงนี้ไม่มีฝนนะครับ ก็ ทางฝั่งลาวนะครับก็เลยรู้ว่าจุดพีคหรือว่าจุดไคลแม็กซ์ของแต่ละจังหวัดนะ มีที่ไหนบ้างปิ้งไก่หน้าโป่งในลาวนะครับยังมีเยอะอยู่นะครับ แต่ที่แน่อยากไปเที่ยวงานสร้างบ่เคยไปงานสร้างจักเทื่อ <laughs> วาสนาเบาของแขวงสะหวันนะเขตมีหลายจุดอยู่นะ พระธาตุอิงฮังพระธาตุโพนพระธาตุโพนอยู่เมืองไซภูทอง แล้วก็นะครับอยู่ด้านบนก็มีคุณบัววรพรหมวงศ์นะครับคุณน้องคงดีคุณพรสวรรค์สุธรรม มวงศ์ ขอพระอาจารย์นี่แหละนะครับ แต่ว่าข้าน้อยจะโอนในบัญชี ครับ ให้เพิ่นนั่นนะระยะเวลาผ่านไปอาจจะหย่าร้างกันก็มีนะบางคน หย่าร้างแล้วเบอร์ก็ทิ้งไปเลย <laughs> ทิ้งไปกับความฮัก <laughs> ทิ้งไปครับ <laughs> แต่ว่าเอวบางร่างน้อยแต่ซอยเก่ง <laughs> ซอย <laughs> นะครับบดีเขาเป็นคนรูปหล่อนะครับนอกจากเป็นช่างซ่อม รถยนต์นะรถใหญ่เชฟโรเลตทั้งช่วงล่างช่วงบนเปลี่ยนแอร์เปลี่ยนอะไรได้ก็น่าจะได้ยินเนาะ ไม่ได้ยินก็แจ้งบอกได้นะครับ อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับยินดีต้อนรับสู่บ้าน ของบ่าวบ้านนาวันนี้บ่าวนอนได้เต็มที่ เมื่อคืนก่อนนอนไม่หลับทุกๆคนนะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับ กำลังเปิดโหมดมืออาชีพกันนะครับหนึ่งตัวเอง